สวัสดีครับเราเสนอพลอยไพลินแท้ประเทศกัมพูชานะครับ ใกล้กับจังหวัดจันทบุรีเมืองไพลินบ่อไพลินนะครับ เป็นพลอยที่สวยงามสะท้อนกับแสงธรรมชาติ เราอยู่เมืองจันทร์ไม่ว่าจะเป็นเมืองเพชรเมืองพลอยอุดมสมบูรณ์แล้วยังมีผลไม้มี พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นะครับธรรมชาติป่าเขาทะเลน้ำตก แล้วใกล้ประเทศ กัมพูชาที่มีพลอยสวยนะครับ ถึงจะมีข่าวเรื่องกัมพูชาเรื่องเขมร มีปัญหาทางด้านชายแดนแต่เราก็เป็นพี่น้องกันข้ามไปเอาพลอยมา ความความจริงแล้วเรื่องการเมือง ระดับชาวบ้าน ก็ดีกันครับไม่มีใครเป็นศัตรูกันบ้านใกล้ บ้านพี่บ้านน้องแต่มีปัญหาระหว่างรัฐบาลเท่านั้นเอง เรื่องประชาชนและจิตใจก็ดีนะครับสนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ